โอ้ยค่ะ อันนี้
สวัสดีค่ะ พี่น้อง มาเก็บเห็ดเผิ้ง
จ้า มื้อนี้หนุ่ยพาพี่น้องมาเก็บเห็ดเผิ้งจุ่มเดียวจ้า 13 อัน โอ้ นี่คือเอากะต่ามาหน่อยแท้แม่ บ่ได้เอามีดมาเนาะ
มาปาด
ให้หนุ่ยไปเอามีดบ่
บ่ ปาดเฮียนพุ่น
ปาดเฮียนจ้าพี่น้อง โอ้ บานละจ้า อยู่จุ่มเดียวเลยจ้า 13 ดอกเลย
เจ้าของเพิ่นขึ้นน้อยกินอยู่
<laughs> ขี้ไก่กือกะจองเด้อพี่น้อง <laughs> ขี้ไก่กือจอง เอ้ย แม่บ่ย้าน บุ้ย
ปวดเลย
ดอกงามงาม พวนเสียง ฟังแต่เสียงแล้วจ้า ป๊าด เต็มตาพอดีเนาะยาย เอ้ย พวนน่ะ เอามาเป็นเชื้อซะหน่อยๆ ช่วงนี้ถืกฝนจ้า กะออก เริ่มออก ทีออกอันนี้แล้ว
ของนอนเฝ้าอยู่
<laughs> ขี้ไก่กือหลายหลายจ้ะพี่น้อง เอ้ย เต็มตาหนุ่ยพอดี ว้า <laughs> อุ้ย เกือบมันถืกอันนี้ อันนี้นี่ขอจับเนาะ งัด งัด
นี่ ของก็แค่ที่เขาเนาะ
นี่หยัง
แค่มันแบบเนี้ย
หมดแล้วบ่แม่ โอ้ อันสุดท้าย เอ้ย เต็มกะต่าพอดี อักงัก
แค่แบบนี้
ปาด
โอ้ย เอาไปแกงกินนะ
โอ้ย สุดยอดเลยจ้านี่ มาแป๊บเดียว มาไวเคมไว มันเกิดอยู่จุ่มเดียว มันก็เลยบ่ได้เสียเวลาไปหา จุ่มเดียวเลย ปาด โคนต้นโน่เดียวเนาะ อันนี้ฮอยขี้ไก่กือกิน นี่ ว้าว สุดยอดเลยจ้ะ อันนี้แม่ไปเก็บ แม่เก็บผักหวานมาติ <laughs> นี่แม่เก็บผักหวานมาจ้ะ ส่วนหนึ่ง แกงใส่กันพอดีจ้ะพี่น้อง นี่ งาม มีอยู่หั่นติ โอ้ย กำลังพอแกงจ้า จ้า คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ นี่พามาเก็บเห็ดจ้า จุ่มเดียว 13 อัน จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง อาเบิ่งเบื่อหน่อยเด้อ